สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยเช้านะครับ หุ้นไทยเช้าของวันที่ 16 ตุลาคม 2566 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับสีเหลืองสีเหลืองนะครับ นำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกท่านนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามนะ ใครที่กดติดตามแล้วก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ กดสติ๊กเกอร์ส่งไปให้ก็ได้นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะตอบกลับนะครับมันจะได้เชื่อมต่อกันเวลาเอาคลิปใหม่มาลงมันก็จะไปหา สมาชิกคนที่กดติดตามคนที่กดถูกใจกดเลยกดแชร์อะไรประมาณนี้แหละครับ เขาเรียกว่าแพลตฟอร์มของ YouTube ดีมากๆ ประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ใครที่กดติดตามแล้วก็กดส่งสติ๊กเกอร์ไปก็ได้นะครับ จะมาลงให้วันละ4คลิปนะ หุ้นไทยเช้า 10:05 น.หุ้นไทยเที่ยงเที่ยงครึ่งหุ้นไทยบ่ายบ่าย 2:30 น.หุ้นไทยเย็นก็ 4 โมงเย็น 40 นาทีนะครับ ของทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ จะลงให้ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับรอบสุดท้ายของแต่ละวันนะครับรอบเย็นนะจะ ถ่ายทอดสดนะครับไลฟ์สดนะครับให้สมาชิกทุกๆท่านได้ชมสดๆเลยนะครับคำนวณสดเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ แนวทางวันนี้มีอะไรบ้างก็มา ชมกันเลยนะครับ วันที่ 16 ตัวเล็กนะครับตัวเล็กนะ ตัวเล็กนะครับตัวเล็กลงเพราะเพื่อที่มันจะได้เข้าอยู่ในกรอบพอดีเดี๋ยวจะขยายให้นะครับ จะทำเสนอแนวใหม่นะครับมีเน้นที่รูดกับเน้นที่วินนะครับ ชุดรูดกับชุดวินนะประมาณนี้นะครับ ชุดรูดชุดวินนะครับ มาชมใกล้ๆกันเลยนะครับชมใกล้ๆกันไปจะได้เห็นทีเดียวใกล้ๆ ตัวใหญ่ไหม ตัวใหญ่ไหมอันนี้มันก็ไม่เต็มจอ ให้มันเต็มจอถอยนิดหนึ่ง เท่านี้พอเนาะ พอเห็นนะครับ อึ๊บเท่านี้แหละ เด่นบนนะครับหุ้นไทยวันที่ 16 นะ 78901 นะครับ ขอเน้นที่ 789 นะ 78901 ขอเน้นที่ 789 ขอฟันตรงที่ 7 กับ 8 นะครับเน้นที่รูดนะ รูดวิ่งเป็นหลักนะครับ แล้วก็เน้นที่ชุดวินนะครับ ชุดวินนะครับ 789012 นะครับ ตามนี้นะครับ ส่วนชุดวินก็ตามนี้นะ เพราะมันเห็นไม่หมดนี่ ชุดวินเด่นอยู่ตามนี้นะครับ เดี๋ยวเอาใหม่มันเห็นไม่หมดทุกตัวเลย มันไม่เห็นทุกแถว อย่างนี้เห็นทุกแถวอยู่เห็นได้อยู่เนาะ เด่นบนนะครับ เด่นเน้นบน7 8 9เน้นที่7กับ8นะครับ ชุดวินนะครับ เอา ไม่เห็นหมดอีกแล้ว มันมีศูนย์อีกเนี่ยเห็นไหม เอาใหม่ นึกว่าหมดแล้วคราวนี้เห็นหมดอยู่ เห็นหมดคราวนี้ เด่นบน7 8 9 0 1นะครับเน้นที่7 8 9นะ7 7 8รุ่นนะชุดวินนะ7 8 9 0 1 2 รอง 3นะ ส่วนชุด จะเขาเรียกชุดวินนะเนี่ยนะไปกลับทุกตัวเนี่ย7 8 8 7เห็นไหมตรงกัน7 9 9 7 7 0 0 7 7 1 1 7 7 2 2 7ถ้ามี7ถ้าคิดว่ามี3ก็เพิ่ม7 3เข้าไปนะครับ8 9 9 8 8 0 0 8 8 1 1 8 8 2 2 8 8 3 3 8ไปอีกก็ได้นะ9 0 0 9 9 1 1 9 9 2 2 9 9 3 3 9 0 1 1 0 0 2 2 0 0 0 1 0 2 1 2แล้วก็0แล้วก็13นะครับประมาณนี้นะครับ ชุดเน้นมันจะอยู่แถวๆนี้นะนี่ จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่อยู่ตรงนี้นะอยู่สองแถวแรกนะครับ ส่วนตัวรองมันก็จะอยู่ตรงนี้7 8 9นะครับส่วนตัวสำรองก็อยู่ตรงนี้นะครับ เน้นที่ รูดนะครับเน้นที่รูดที่7นะครับกับ8เป็นหลักนะ รองคือ9นะครับใครชอบ9ก็จัดไปนะครับ7 8นะครับ เนี่ยตามนี้เนี่ยอันนี้บนนะครับ เน้นบนกันล่างนะครับ แต่ถ้าทางภาคใต้ก็ซื้อได้เฉพาะบนก็เน้นเฉพาะบนนะครับตรงนี้นะครับผม ตามนี้เลยนะครับหุ้นไทยเช้า พบกันใหม่หุ้นไทยเที่ยงนะครับ สำหรับหุ้นไทยเช้าก็มีตามนี้ดูไม่ทันเอามือแตะวิดีโอพักไว้นะ เอามือแตะวิดีโอพักไว้นะครับดูไม่ทันนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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 นะครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับสวัสดีครับ